สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้โจร จะมาเล่นปีน อุ้ยได้ยินเสียงอะไรไหม คว่ำเลยล้มล้ม เดี๋ยวจะปีน จะเป็นโจรที่แสนซนนะ หมายเลขเดิมเลยนะครับเนี่ย หกสองเจ็ดสามแปด
น้องหมา ฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย
อุ้ย อุ้ย นู่น มีตำรวจมาแล้ว เราจะไปดูวิวสวยๆกันบนนี้ดีกว่า โอ้โห สวยมาก เป็นโจรที่แบบได้ดูวิวสวยมาก ระวัง อืม ถ้าสะดุดเนี่ย ล้มเนี่ย ขาหักเลยนะ
โอ้โห
โอเค มาดูวิวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไป แกล้งตำรวจต่อดีกว่า
ที่นี่สูงจัด
อุ้ย ได้ยินเสียง อืม โจรไปนู่น กระโดดลงมา อืม ขาเกือบหักเนี่ย
เอารถตำรวจมาตรงนี้ละ
เดี๋ยว เห็น หมาอยู่นู่น
ก็กระโดดลงไปดู
โอเค เราแอบไปเอาหมาดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนตำรวจมา หลบก่อนดีกว่า หลบหลบหลบ โอ้ย ตำรวจโดดมาหลบทันพอดี อืม อือหือ อือหือ ตำรวจไปแล้ว
ไปเข้ากรงเลย
เอ้า
มาตรงนี้แหละ
เอ้ยเซ็งเลยอ่ะ หมาโดนจับใส่กรงละ ไม่มีอะไรทำละ
เอากรงแบบ
งี้ไปเล่นดีกว่า
เอากรงแบบเล็กๆดีกว่าไป ทีนี้ไปละ
เอ้า ทำไมมาตรงนี้ ตำรวจก็อยู่ตรงนี้อีกเนี่ย
ตำรวจกำลังจับ
โอเค งั้นเรา ไปเล่นที่อื่นดีกว่า เรากลัวตำรวจจับเรามากเลย เดี๋ยวกระโดด เอ้ย เราจะปีน ปีนท่ออันนี้ดีกว่า ขึ้นไปข้างบน เราอะเป็นโจรที่ซนมาก ปีน อึ๊บ เอ้ย จับ อึ๊บ เอ้ย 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 อึ๊บ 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 อ้าว ตก ช่วยด้วย ตำรวจ ช่วยด้วย ใครอยู่เนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย
ลงไปละ เสียงแรก
ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โห
เป็นไรไหม
โอ้ย ตำรวจ ช่วยด้วย
อ่า
ช่วยด้วย เมื่อกี้ผมตก
โอเคพาไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วรักษาเสร็จแล้วนี่
ขอบคุณครับ ตำรวจ รักษาเสร็จแล้ว บ๊ายบาย ตำรวจ
บ๊ายบาย
ตำรวจจะไปทำงานต่อเหรอ
อืมพ่อต้องยกขาขึ้น
โอเค แล้วตำรวจเอา เอาหมาของตำรวจไว้ไหนอ่ะ
เอาหนาของตำรวจไว้ในกรง
ไว้ในกรงเหรอ กรงอยู่ที่ไหนครับ
อืมกรง อยู่ที่สถานีตำรวจ
อยู่ตรงไหนอ่ะ สถานีอ่ะ ชี้ให้ดูหน่อย
อยู่ตรงนู้นเห็นไหมหมาสีขาวๆ
อ๋อ อยู่โน่นเหรอ โอเคแล้วตำรวจจะไปไหนต่อ
กลับไง
กับสถานี
อืม
โอ้ย วันนี้ไม่ได้ไปทำอะไรเลย ตกท่อแล้วก็
กลับดีกว่า
เอ่อ ตำรวจก็ไปดูหมาอีกแล้ว เราไม่ได้ไป แกล้งหมาเลย